ขะเจาะน้ำเป็นพันไม้หายากชนิดหนึ่ง เพิ่งถูกค้นพบเมื่อไม่นานมานี้ ยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก รู้แต่ว่าเป็นดอกไม้ที่มีความสวยงาม ส่วนประโยชน์หรือคุณสมบัติอื่นๆ ยังทำการศึกษากันอยู่ แต่ถึงจะไม่รู้จักเจ้าต้นไม้ชนิดนี้ดี ชมแค่ความงาม และสูดกลิ่นหอมสดชื่นของธรรมชาติใกล้เคียง ก็คงเพียงพอแล้ว ขะเจาะน้ำ บางแห่งเรียกว่ากระเจาะ หรือขะเจาะ พบทางภาคเหนือของไทย พบในสภาพธรรมชาติที่สวนพฤกษศาสตร์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ จังหวัดเชียงใหม่ บริเวณริมลำธารที่ความสูง ห้าร้อยถึงแปดร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเล เป็นไม้ต้นขนาดกลาง สูง สิบถึงสิบห้า เมตร ลำต้นมักมีปุ่มปม ใบเป็นใบประกอบแบบขนนก มี เจ็ดถึงสิบเอ็ด ใบ ก้านใบโป่งพอง ใบย่อยรูปรีแกมรูปไข่ กว้างถึง ห้า เซนติเมตร ยาวได้ถึง ยี่สิบ เซนติเมตร โคนมน ปลายใบแหลม ดอกสีชมพูถึงชมพูแดง ออกเป็นช่อตั้ง ช่อยาว สิบห้าถึงสี่สิบ เซนติเมตร ดอกย่อยมีลักษณะคล้ายดอกถั่ว ขนาดประมาณ สาม เซนติเมตร อัดแน่นบนแกนช่อ บานจากโคนก้านไปหาส่วนปลาย ออกดอกช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายน ผลเป็นฝักแบน กว้างประมาณ สอง เซนติเมตร ยาวได้ถึง ยี่สิบ เซนติเมตร ติดผลเดือนเมษายนถึงมิถุนายน เนื่องจากเป็นไม้ป่าหายากของประเทศไทย จึงยังไม่ได้ทำการศึกษาลงลึกถึงเกี่ยวกับประโยชน์ แต่อย่างไรก็ดี ขะเจาะน้ำเป็นดอกที่มีความสวยงามไม่แพ้ดอกชนิดอื่นเลย